สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับแม่บรรพาแซบคือเก่าล่ะค่ะ มื้อนี้แม่บรรสิพามากินหมากส้มจ้าพี่น้อง สิสมคำเล่าลือบ่จ้า เขาขาย 3-4 โล 50 บาท แม่บรรก็บ่กล้าซื้อจักเที่ยดอกจ้า รถมาโฆษณายามใดก็บ่กล้าซื้อ เพราะว่าซื้อแล้วบ่ได้ดังใจ มีแต่ส้ม แกะหน่วยใดก็ส้มจ้า เพิ่นบอกว่าของเพิ่นรับประกันความหวาน ใหม่จากรถ สดจากสวนว่าซั่นพี่น้อง บัดนี้แม่บรรก็เลยเห็นคนข้างบ้านเพิ่นซื้อ แม่บรรก็เลยลองถามเพิ่น เพราะว่าเห็นเพิ่นยืนซิมอยู่ท้ายรถ แม่บรรก็เลยถามว่าหวานบ่ เพิ่นบอกว่าหวานอยู่ว่าซั่น แม่บรรก็เลยลองซื้อเบิ่ง นี่หน่วยแรกเด้อจ้ะ ซื้อมา 4 โล 50 บาท ว่ามันสิหวานสมคำเล่าลือบ่ แม่บรรลองซิมเบิ่งกันเด้อค่ะ บ่ใช่หรอกพี่น้อง เพิ่นบอกว่าหวานจ้ะ คนชิม คนข้างบ้านหวาน หวานว่าซั่น เบิ่งเด้อจ้ะ สิลองอีกหน่วยหนึ่ง เสียรู้คนข้างบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ซ่าว่า แม่บรรสิบ่ค่อยซื้อเลยค่ะ เพราะว่าเคยซื้อแล้วมันส้ม เคยมันส้ม บ่กล้าซื้อกิน บัดนี้คนข้างบ้านเพิ่นว่าหวานว่าซั่น แม่บรรก็เลยซื้อนำเพิ่นจ้ะพี่น้อง ซื้อเพราะว่ามีคนซิมแล้วเนาะ ตัวก็บ่ได้ไปซิมนำเพิ่นเนาะ สงสัยเสียรู้คนข้างบ้านพี่น้อง ซิมเบิ่งหน่วยที่สองก่อนเด้อจ้ะ ว่ามันสิหวานบ่ ตั๋วกันคักกันแน่แท้ล่ะพี่น้อง ขนาดหน่วยสีเหลืองเด้ล่ะ หน่วยที่สองเบิ่งก่อนเด้อค่ะ หน่วยที่สาม พี่น้องท่านใดเคยถืกบ่ค่ะ เคยถืกคือแม่บันบ่นี่ แม่บันถืกเด้นี่ ก็ย้อนบ่กล้าซื้อ ย้อนหยัง ย้อนเคยซื้อแล้วกินบ่ได้พี่น้อง อันนี้ก็เชื่อใจคนข้างบ้านคือกันล่ะนี่ก็ได้ เพิ่นว่าหวานหวานว่าซั่น ก็เลยหวานนำเพิ่น ซิมเบิ่งอีกก่อนเด้อ หน่วยที่สามก่อนเด้อ มันก็ยังส้มอยู่คือเก่าล่ะพี่น้อง พอสุดท้ายแล้วจ้ะพี่น้อง หน่วยที่สี่เด้อจ้ะ ของถูกก็พอส่ำนี้ล่ะเนาะพี่น้อง 4 โล 50 บาทว่าซั่น 5 โล 50 บาทก็ยังบ่กล้าซื้อเด้อพี่น้อง คันเป็นจั่งซี้ อันนี้ก็ย้อนว่าคนข้างบ้านเนาะ คนข้างบ้านเพิ่นว่าหวานเนาะ ตั๋วกันชัดๆ เจ้าของรถขายส้มก็ว่าหวานหวานว่าซั่นพี่น้อง โอ้ย ตั๋วขายคักขายแน่เนาะค่ะ สี่หน่วยนะพี่น้อง ต้องเฮ็ดพริกเกลือกินละค่ะ เอาไหม จั่งใดกะพอส่ำนี้เนาะจ้า ผู้ใดเคยโดนแบบนี้แน่นะจ้า คอมเมนต์มาบอกแม่บันแหน่เด้อค่ะ ผู้ใดโดนคือแม่บันแน่เนาะค่ะ เคยโดนบ่ค่ะ ส้มหวานๆ บ่แม่นหวานซื่อๆ เด้พี่น้อง ส้มครับ ส้ม ส้มหวานหวานว่าซั่นพี่น้อง หวานเป็นตาถืกใจค่ะ แม่บันก็เลย ก็ยังบ่เชื่อเด้ แม่บันก็เลยบอกว่า เป็นจั่งใด เอิ้นถามคนข้างบ้าน หวานบ่ เพิ่นว่าหวานหวานซั่น เออ หวานก็หวานนำเพิ่น สุดท้ายแล้ว เสียรู้คนข้างบ้านพี่น้องจ๋า พี่น้องท่านใดเคยถืกแบบนี้คือแม่บันบ่ คอมเมนต์มาบอกกันแหน่เด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้แม่บันลาไปก่อนค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ของแม่บันเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้แม่บันลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า